วิธีการจำนะ เวลาที่เราจะดูว่าสามเหลี่ยมใช่ป่ะ เป็นมุมเท่าไหร่นะฮะ สมมุติว่ามุมนี้ 30 แน่นอนมุมนี้ต้องเท่าไหร่ 60 ถูกป่ะ นะฮะ
อืมอืม
60 ทีนี้เราจำแค่ตัวเดียว เช่น sin 30 มีค่าเท่ากัน1/2 อันนี้คือเราจำตัวเดียวนะ เพราะนั้นเราก็ดูว่าค่า sin เนี่ยที่มีค่าเท่ากัน1/2เนี่ยนะ มันก็คือ sin คืออะไรนะ
ไซน์ 30มีค่าเท่ากับ1/2
sin ก็คือข้ามใช่ป่ะ ส่วนฉากถูกไหม เพราะนั้นเลข1ก็คือตรงนี้ เลข2คือตรงนี้ ด้านที่เหลือเราหาได้ไง
ข้ามฉาก
ถูกไหม ข้ามส่วนฉากนะครับ ด้านที่เหลือเราก็หาได้โดยการใช้ พีทากอรัส คือ2ยกกำลัง2ลบ1ยกกำลัง2ถอดรูทตอบรูท3ถูกไหม
อะไรนะพีทาโกรัส
ใช่ ใช้พีทาโกรัส เพราะนั้นพอเรารู้ว่าตรงนี้มันเป็นรูท3แล้วใช่ไหม เราก็จะได้เลข2เลข1เราก็เลขรูท3นะครับ ทีนี้เราจะหาค่าอื่นนะหาได้หมดเลย ถูกปะ เช่นเราจะหาค่า cos 30
ไอ้ sin cos tan นี่ต้องใช้สามเหลี่ยมจัตุรัสเดียวปะ
สามเหลี่ยมมุมฉากอย่างเดียว
เหมือนพีทาโกรัสเลยเหรอ
เพราะนั้น
ต้องสามเหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นใช่ไหม
นะ สามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นณตอนนี้ ณตอนนี้
แต่ในอนาคตก็ไม่แน่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนักคณิตศาสตร์เนี่ยยังได้แค่สามเหลี่ยมจัตุรัส
ถูกต้อง ไม่ใช่ณความรู้ม.3 ตอนนี้
โอ้โหนักความรู้ม.3
เดี๋ยวตอนม.ปลายก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าณปัจจุบันนี้ทั้งโลกยังได้แค่สามเหลี่ยมจัตุรัสนี่สบายเลย
cos 30นะฮะ cos คืออะไรนะ ชิดอะไรนะ
cos คือ sin cos ชิดฉาก
ถูก cos คือชิดส่วนฉาก งั้นเราก็ตอบได้แล้วว่า cos 30 คือเท่าไหร่
ฉาก
1ส่วน
สอง
2 จบแล้ว อยากได้อะไร อยากได้ tan 60 tan 60 tan คืออะไรนะ ข้าม ส่วนชิดใช่ไหม ก็คือ
หืม
รูท3ส่วน2 ถูกปะ tan 60 อย่างเงี้ยครับ
เอาพับไปขอถามหน่อยดิสมมติถ้า
โอเค ดังนั้นเรื่องสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย ไอ้มุมที่เรารู้จักเนี่ย นะฮะ เพราะนั้นด้วยวิธีนี้นะครับ
อ่ะฮะ
เราก็เลยใช้ได้กับสามเหลี่ยมที่เรารู้จักเท่านั้นน่ะ เรารู้จักอะไรอ่ะ 30 ถูกป่ะ จะคู่กับ 60
แล้ว45ล่ะ
ถูกไหม ถูก เรารู้จักอะไรอีก
45
4 5 ก็คู่กับ 45 และมีอีกรูปหนึ่งที่เรารู้จักนะ คือ 37 คู่กับ 53ไอ้ 37 53 นี่คืออะไรรู้ป่ะ
ดูพวกนี้
ตรงนี้มุมฉากนะ 37 ตรงข้ามเป็นมุมเล็กคือด้านเล็กคือ 3 53 ด้านใหญ่คือ 4 ตอบเลยที่เหลือคือ 5 มันคือสามเหลี่ยม 3 4 5 เอารู้ได้
รู้ได้อย่างไร
แล้วเดี๋ยวดูต่อนะ ค่า 30 30 นี่คือ
จำมาใช่ไหมเนี่ย
1 2 แล้วก็รูท3 4 5 นี่คือเท่าไหร่ 1 1 และรูท2เนี่ยครับ เราวาดรูปสามเหลี่ยม 3 รูปนี้ได้เนี่ย ก็เพียงพอแล้วที่เราจะหาค่า sin cos tan ค่า sin cos tan ขออีกทีนึง sin คือ ข้าม
ฉากชิด
ส่วน
ชิด
ฉาก ถูกป่ะ cos คือ
ฉากชิด
ชิด
ส่วนฉาก
ส่วนฉากส่วน
อันนี้
tan คือ
ข้ามชิด
ถูกต้องเก่งมากเห็นไหมข้ามส่วนชิดนะครับ
เยอะ
ประกอบกับความรู้สามเหลี่ยมตรงเนี้ย 3 รูปเนี้ย เราก็จะหาได้หมดแล้วว่าค่าของมุม
พวกนี้จำใช่ไหมเนี่ย
ถูก 30 60 45 37 แล้วก็ 53
จำแค่ 45พอมั้งจำแค่45กับอันนี้นี่จำไม่ยากง่ายๆแต่อันเนี้ยต้องจำ
ซึ่งอันเนี้ยก็เพียงพอแล้ว สำหรับม .3 นะจ๊ะ
ตาย 30